ครับมื้อนี้กะนะครับ ผมอยู่อูนะครับ เตรียมที่ขึ้นของไป ร้อยเอ็ดแล้วกะกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เขากะ กำลังทดสอบนะครับ เครื่องขูดนะครับ ผม ขูดไอ้มันนะครับขูดหลายๆเลยทุกท่าน นี่ก็คือเป็นเครื่องขูดนะครับเขากำลังทดสอบโดยเอาเอารถเขานะครับ ทดสอบแต่ว่าข้อไอ้ แกนแรกมันสิยาวกว่านี้นะครับเด้อแต่ว่าตอนนี้ แกนน่ะมาตรฐานนะครับ อันนี้คือการขูดเพิ่นเอาไปขูดมันนะครับขูดเลยขูดเลย นะครับ ตอนนี้เขาเอาไป ลูกค้าเพิ่นสั่งเอาไปขูดไอ้ มันสำปะหลังลงรถหกล้อรถอีแตนนะครับ ลูกค้าทางอำเภอ บัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมตอนนี้นะครับ นี่ครับ ของเพิ่นมันจะเป็น L สามสิบสองบ่มีไอ้ บ่ บ่มีไอ้นั่นนะครับ บ่มีกับไอ้คานดันนะครับ ดันขึ้นได้ไหมล่ะ <laughs> ดันได้ อันนี้จะเอาลงมันนะครับ เพิ่นสั่งมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผม คอตัวนี้มันสิยาวกว่านี้แล้วพี่น้องเด้ออันนี้เฮารถเฮาเฮ็ดซื่อๆนะครับ ตัวนี้เป็นหาแควนะครับเด้อ หาแควกว้างแปดสิบเซนนะครับหาแควแต่ว่าถ้าผู้ใดมีร้านมันนะครับ ผมอยากลดต้นทุนนะครับ ผมก็สามารถสั่งเฮาได้นะครับ ของแท้มันจะเป็นสองกระบอกนะครับเดี๋ยวผมเฮ็ดสองกระบอกให้ลูกค้านะครับ ของแท้มันจะเป็นสองกระบอก แล้วคอหน้าซีสิยาวกว่านี้นะครับ มันจะมาถึงหม่องเขาขีดนี่แหละครับนี่หม่องเขาขีดไว้นะครับ ถ้ายาวหลายผมอยากมันหนักรถลูกค้าเพราะรถลูกค้ามันเป็นรถน้อยนะครับบ่แม่นรถใหญ่คือห้าสิบแรงเขานะครับ โอ้ขูดคือขูดสะอาดดีแต่ทุกท่าน แม่นพอได้เฮ็ดไปไว้นาอยู่ เนี่ยครับโอ้ยต้นบักมี่เด้อ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ดันดันได้พร้อมนะครับ ขูดได้พร้อมดันได้พร้อมทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าผู้ใดมีร้านมันนะครับเด้อตัวนี้ นี่ คือเอาไปใส่ร้านมันได้ แต่ว่าผมผมเฮ็ดสองกระบอกให้เพิ่นนะครับ ต้นบักมี่เด้อเอ้ย ต้นบักมี่เด้อ <laughs> เนี่ยดันดันดันไปพร้อมคาดมันลงรถได้พร้อมสบายนะครับ ผม พอเขาทิ้งน้ำทิ้งน้ำหนักลงมันก็สิ เบิดน้ำหนักแล้วมันก็มีหน้าที่ดึงอย่างเดียวนะครับ ผม อันนี้ก็คือลูกค้าสั่งหกเมตรนะครับ วัดจากใบดันไปนะครับหกเมตรได้อพี่น้องเด้อ ยกได้สูงนะครับ ยกยกดู ยกกับพุ่นละครับ สูงสูงเลยรถสิบล้อนะครับ พอพอมันสูงพอ <laughs> เปิดสำเคียนเลยพี่น้อง มันสำเคียนเลยเด่น สูงซ้ำมัน เสาไฟเลยนะครับเนี่ยความสูงซ้ำเสาไฟเลยนะครับ เสาไฟฟ้าบ้านเฮานะครับ เสาเสาไฟฟ้าน้ำหมู่บ้านเฮานะครับ ความสูงมันขึ้นได้นะครับเปิด สุดเชิญมันสูงกว่าเสาไฟฟ้าในหมู่บ้านหมดเลยนะ โอ้ยต้อยเอางิ้วติ อ่าครับเพิ่นสิต้อยเอางิ้วว่าท่านนี่ครับสำหรับเกษตรกรมีลานมันนะครับเด้อที่ อยากลดต้นทุนนะครับเขาบ่มีรถแมคโครนะครับ เขาบ่มีรถตักก็สั่งรถตักเขาได้นะครับบ่มีรถแมคโครนะครับกะใส่แบบนี้นะครับถ้าผู้ใดมีรถไถสองคันนะครับ กะคันหนึ่งตักมันสำปะหลังร้านขนาดย่อมนะครับ ไอ้กำลังรับซื้ออาจสิบ่หลายคือเขาเจ้านะครับเพิ่นบ่คือนายทุนใหญ่หรือว่าร้านร้านลักษณะน้อยๆเขาก็สามารถ ใส่ตัก ผลิตตักให้ได้แล้วก็แนวลงมันเขาก็ผลิตแบบนี้นะครับเด้อนี่ลักษณะแบบนี้แต่เป็นสองกระบอกข้อหน้าที่สิยาวกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สิประมาณหกเมตรนะครับ ก็คือตีไปรถหกล้อคันหนึ่งนะครับ มันทำไดกับทำนั้นความสูงนะครับ สูงก็เสาไฟฟ้าบ้านเฮานะครับเสาสูงกว่าเสาไฟฟ้าในหมู่บ้านนะครับนี่ สูงแฮงสูงบ่สุดเจน ไปขึ้นของไปไปโอ้ยอย่ามายืนซ้อมเถอะเว้ย หกคันพี่น้อง นี่ครับกะ รอบนี้เอาไป ไปคันล่ะไปหาคันนะครับเด้อ หาคันร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะครับ นี่แหละเลี้ยงกันใส่ลายอยู่นี่ ทั้งสีเขียวทั้งสีน้ำเงินทั้งสีส้มนะครับ มีทุกยี่ห้อเอารถครับตั้งแต่ใหญ่ไปหาน้อยนะครับ น้อยสุดจากแรงอ่ะสี่สิบแรงครับน้อยสุดสี่สิบแรง สี่สิบแรงอยู่ที่โพชัยแล้วก็ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของของสี่สิบเจ็ดแรงมันสั่งสีน้ำเงินนะครับเด้อ เอฟ ซี เฮา สี่สิบเจ็ดแรงนะครับผม สีเขียวนี่เป็นของ เอฟ ซี โพชัยกันนะครับนี่ เป็นของห้าสิบแรงนะครับตัวนี้นะครับเพิ่นอยากได้สีสีเขียวนี่นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นสี่สิบแรงบ่ครับนี่นั่นสี่สิบแรงอีหลีนะครับ อันนี้สิเป็น สิเป็นของ ของไอ้สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้ แล้วก็สิมี อิหยังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เบิ่งพี่น้องมันหลาย ไล่บ่ถึก อันนี้ผลิตอยู่สามหมื่นนะครับเด้อ หาคันสามหมื่นนะครับกำลังผลิตไอ้อันนั้นต่ออีกนะครับไอ้ตัวอิหยังก็ตัวคาดมันของลูกค้าบัวเชษนะครับจังหวัดสุรินทร์เพิ่นมีร้านมันนะครับเพิ่นโทรมาสั่งผม เพิ่นจะเอารถมาติดตั้งนะครับอยู่อูเลยนะครับผมพอดีร้านมันเพิ่นมีรถหกล้อมีรถสิบล้อนะพี่น้อง อันนี้ก็ดีเป็น คอของเจ็ดสิบแรงนะครับเจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดไอ้แปดสิบแปดสิบห้าแรง อันนี้ที่เป็นแปดสิบห้าแรงนะครับเด้อนี่ตัวนี้แปดสิบห้าแรงนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดฮอดเจ็ดสิบแรงนะครับ แปดสิบห้าแรงนะครับรุ่นใหญ่บึกบึนเลยนะครับเขาจะติดตามเบิ่ง อันนี้อยู่อำเภออิหยังอ่ะ โอ้ยล่องล่องอิหยังนี่ล่ะพี่น้องนี่อยู่ กาฬสินธุ์ว่าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งป้ายก่อนก็ได้ครับอันนี้ที่เป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ดรุ่นใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้ เออบ่แม่นฟอร์ดเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับเป็นนิวฮอลแลนด์รุ่นใหญ่บึกบึนเลยครับ อันนี้รุ่นใหญ่สองเพาบึกบึนนะครับตัวนี้เป็นนิวฮอลแลนด์รุ่นใหญ่ ตัวนี้เพิ่นใส่ระบบใบดันเพิ่นนะครับลูกค้าเพิ่นสั่งเฮาเองนะครับเพิ่นบ่แยกระบบนะครับเฮาก็เลยจัดให้นะครับ อันนี้เป็นบึกบึนใหญ่นิวฮอลแลนด์บึกบึนนะครับบักใหญ่ที่สุดนั่นแหละผมว่า เสร็จแล้วกะแปดสิบห้าแรงนะครับตัวนี้แปดสิบห้าแรงคูโบต้าแปดสิบห้าแรงนะครับนี่ แปดสิบห้า เออดอนจานดอนจาน ดอนดอนจานสองนะครับนี่บักบึกบึนสองคันนี่แหละ บักนิวฮอลแลนด์กับบักกันฟอร์ดแปดสิบห้านี่ดอนจานนะครับ แล้วก็ ลูกน้อยเพิ่นก็สิไปโพใช้นะครับลูกน้อยสามคัน นี่ อันนี้ก็คนถามมาหลายหลายพี่น้องผมบ่มีเวลาเห็ดนะครับเรื่องพวกเครื่องตัดละมันนะครับ นี่คนถามมาหลายตัวนี้ ชุดตักก็คือกันนะครับชุดตักส่วนมากเพิ่นสิเอาเป็น ลูกผสมนะครับผมส่วนมากเพิ่นถามมาแล้วนะครับพอมีผลงานไปเบิ่งลูกผสมอยากได้ห่วงพร้อมอยากได้ตักพร้อมนะครับ เนี่ยแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสิสวยงามในจักหน่อยว้าว โอ้คือเห็ดงามดิทาง โอ้เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ทอน เฮ็ดแบบนี้สวยไปนี่แบบนี้ งามบ่ช่าง มันต้องสี่ตัวนี่ตามบอกแบบตัวนี้ อันนี้เป็นของชุดชุดหยังก็เหรอ ชุดขูดมันลงรถ <laughs> ชุดขูดที่เขาขูดให้พี่น้องเขาเบิ่งมันละ อันนี้ผู้ใดสั่งชุดยกมันสองกระบอกก็จะได้รูปลักษณ์แบบนี้นะครับได้เบิ่งเบิ่งนี่แหละอันนี้คือชุดสองกระบอกนะครับนี่สองกระบอก เป็นสามสิบสองแรงนะครับ โอ้คือเห็นงามเถอะวะ ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้เห็ดสวยลบลบหัวให้พร้อมมันบ่นี่นี่ครับลบหัวให้พร้อมพี่น้องเอ้ยปิดหัวไปนี่ เอาท่านได้ปิดนะครับท่านได้ปิดหัวปิดหัวให้เรียบร้อยนะครับเด้อนี่ อันนี้เขาบ้านปิดหัวนะเขาเขาลบมุมให้สวยงามนะครับติดบูทแข็งๆนะครับนิ้วสองแล้วก็เฮ็ดลักษณะอันนี้ต้องคอยาวจังหน่อยนะครับ นี่มันมันที่ยาวพิเศษแต่คือเกียบสามเมตรนะครับตัวนี้ตัวคูดนะครับตัวคูด อันนี้เป็นสองกระบอกนะครับตัวคูด นั่นแหละมีหาคันนะพี่น้องเด้อ จอเผาดิทัก จอเผาใส่ปิ้นนะครับเด้อ นี่ครับ ห้าคันเลยนะครับผมวันนี้เอารถไปสองสิบล้อนะครับวันนี้ นี่แหละ เอาไปสองสิบล้อเลยนะครับปิกอัพกับรถตู้ ห้าคันนะครับ สายไฮดรอลิก สี่ชุดเอ้ยสะสี่ชุดแล้วเนาะ สี่ชุดนะครับ กลับมาจากสิมาติดตั้งไอ้เครื่องลงมันต่อนะครับ เครื่องลงลงมันอย่างเท่นะครับพูนนะทั้งคุณนะครับ เครื่องลงมันเฮา นั่นละผู้ใดอยากได้คาดไปใส่ไว้ ไว้ใส่อยู่นะได้อลุงเลินเด้อสั่งได้คาดใหญ่ นั่นละของใหญ่ลุงเลิน <laughs> ของใหญ่
เอาแล้ว
แม่ เอาคาดไปลุงเลิน ฮะ แม่มีผู้สาวมาเยี่ยมเยียนพร้อมพี่น้องเด้อเบิ่งเอาโลดเด้อบัดนี้
มีแต่ผู้บ่าวอยู่นี่นะ
มักบ่มักบ่
ผู้บ่าวรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนพุ่นเนาะ
มักบ่มักบ่ มักผู้บ่าวเอาเอาคนใด มักคนใด
มันมักหมดทุกคนแล้ว
มักพลทหารสิไปคัดเรียกมืออื่นมือเฮือบ่นี่
ไปอ่ะ
นี่แล้ว
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
นี่แล้วเออพลทหารน่ะ จะไปคัดเรียกทหารแล้วเด้อเนี่ยเด็กสร้างเด็กสร้าง เนี่ย นี่ยัง
ขอให้ขอให้จกได้ใบแดงนะคะ
นี่ <laughs> อุ้ย อันนี้กับบ่แม่นหยังหลายครับผู้สาวประจำหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อผู้สาวประจำหมู่บ้าน นี่ อันนั้นก็คาดคาดเฮานะครับผม คอสิยาวกว่านี้นะครับแต่ว่าผมว่ามันพอดีพอดีนะครับคาดมันลงรถนะครับพี่น้องจัดให้ FC ทางบัวเชษฐ์สุรินทร์นะครับ สั่งมาแบบใดเฮ็ดให้แบบนั้นล่ะครับ นี่
เอาเดี๋ยวไปได้บาเตศให้เฮานะ
นี่ครับผม นั่นละพี่น้องจังไปติดตามกันนะครับมืออื่นนะครับคลิปหาคันเลยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับกำลังทำการนะครับขึ้น นะครับ อันนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นหาสิบแรงนะครับขึ้นก้อนนั้นเนี่ยเป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้ หาคันนะพี่น้องเด้อ แล้วก็เหลีย เหลียตักกับแนวคาดแล้วก็สี่สิบแรงนะครับ เอาแล้วก็สี่สิบแรงต่อนะครับสี่สิบแรงคันแรกมืออื่นสี่สิบแรงนะครับ เพิ่น พอเรานัดเราไว้วันที่ห้านะครับเราโทรมาเฉียวเราสองรอบแล้วนะครับ FC ผู้ FC โพชัยเฮานะครับไม่ต่ำกว่าห้าสิบคันนะครับ ตั้งแต่เฮาไปติดมาอยู่นะครับอำเภอโพชัยนะครับผม แล้วก็ดอนจานนะครับอ้อมอ้อมแอมสมเด็จ นามน ไอโอ้หลายครับเขตแถวๆนั้นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด นะครับลามไปฮอดมุกดาหารนะครับผม นี่ครับ สารคันเรียกทหารว่าปีนี่ ติดว่าทหารปีนี่ ผมว่าติดหรอกเตี้ย นะครับตามรถตู้ตามปีอับสองนะครับ นี่แหละ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เอาขี้ดินออกก่อนเนี่ย เออ อูเฮากับประมาณนี้แหละครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาเตรียมไปนะครับเด้อ กระบอกใหญ่ๆไปเลยนะครับกระบอก control นี่แหละครับคือทุกอย่างเตรียมไปเบิดนะครับ ครับกว่าจะได้แต่ละคันนะครับก็นะครับใช้เวลาอยู่จักหน่อยนะครับเด้อ นะครับเขาก็ขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผม